จะเป็นเพราะฉันทำงานดีก็ได้ แต่ดูจากนิสัยของเฟิงเถิงแล้ว เพื่อหลบเลี่ยงข้อครหา คงจะลดอัตราการขึ้นเงินเดือนแน่ แบบนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับฉันนะสิ เยี่ยมจริงๆเลย ได้รักพร้อมกับสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เฮ้ย เฟิงเถิงนะเฟิงเถิง คุณอดทนหน่อยไม่ได้เหรอ พอคำนวณเงินเดือนแล้ว คุณจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราย่ำแย่ใช่ไหม เฮ้ย ฮัลโหล
เลิกงานหรือยังอ่ะ
เพิ่งเลิกค่ะ
คืนนี้ฉันมีประชุมไปกินข้าวกับเธอไม่ได้นะ
คุณไลน์มาบอกแล้วนี่ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ
ถ้ารู้แล้วทำไมถึงไม่ตอบไลน์ล่ะ
คือว่า
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่กี่วันเงินเดือนก็ออกแล้ว <laughs> ฉันไม่รู้ว่า บริษัทจะรู้ว่าฉันทำงานมีประสิทธิภาพบ้างไหม
เธอคิดว่ายังไงแล้ว
ฉันรู้สึกว่าฉันทำได้ดีแล้วนี่ แต่ฉันจะพูดเองเออเองได้ยังไงเล่า ยังไงบริษัทก็ต้องตัดสินใจอยู่ดี <laughs>
ฉันคิดว่า บริษัทควรจะตัดสินใจเรื่องนี้ อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ฮะ อ๋อ รู้แล้วล่ะ แค่นี้นะ
ซูซันซาน
เวลาแฟนพูดเป็นเรื่องเป็นราว ในใจมันเจ็บจี๊ดเลยฮะ เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ดีแล้ว ฉันน่าจะดีใจสิ แต่ดันกลายเป็นแบบเนี้ย เหมือนฉันหาเหาใส่หัวตัวเองเลย เอ๊ะ หลิวหลิว นี่เธอจะไปไหนอะ
นี่พ่อของเฉิงหาวรู้เรื่องที่เราจะเลิกกันแล้วแล้วนะ ตอนนี้บัตรเครดิตของเขาถูกอายัดแล้ว ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เขาจะยกเลิกโครงการของเฉิงหาวที่ปักกิ่ง โครงการนั้นเดิมทีมีชื่อฉันอยู่ด้วย ฉันต้องรีบไปจัดการปัญหานั้นก่อนนะสิ
แล้วเธอจะไปนานแค่ไหนอะ
เฮ้ยเรื่องนี้บอกไม่ได้เลย เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันติดต่อกลับมาอีกทีนึง เธอต้องดูแลตัวเองให้ดีละ
เธอด้วย ระวังตัวด้วยล่ะ
วางใจเถอะ
เฮ้ยถึงยกเลิกโครงการไปก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เดิมทีการมีความรักในที่ทำงานก็ดีกว่าที่จินตนาการไว้ตั้งเยอะ ถึงจะมีกฎห้ามเดทกันก็ยังพอรับได้ แต่ถ้านับข่าวลือพวกนั้นเข้าไปด้วย แต่อย่างน้อยก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไม่ใช่เหรอ มีความสุขมีความสุข เธอต้องมีความสุขหน่อยสิ วันนี้ ฉันขอลงรถที่เดิมได้ไหมคะ
ทำไมอยู่กับฉันเนี่ย เธออายหรือไง
<laughs> ไม่ใช่อยู่แล้ว ฉันแค่รู้สึกอ้วนมากเลย ฉันก็เลยอยากออกกำลังกายบ้าง
อืม แต่ฉันชอบแก้มยุ้ยๆของเธอนะ สุสาน ควรจะชินได้แล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ๋อ คุณซูฉันนั่งก่อนนะคะนั่งก่อนค่ะคุณ
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
คุณซูคะรับน้ำชาหรือว่า
ซู
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
น้ำเปล่าดีล่ะคะหรือว่าจะเอาน้ำแร่คะ
ฉันต้องส่งเอกสารนะคะนี่ของคุณค่ะและอันนี้ของคุณแล้วนี่ก็
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
นี่ของคุณนะคะ
ครับ
นี่ของคุณค่ะ
อ๋อตามสบายนะ
ตามสบายนะ
ตามสบายเลยนะค
คะ
ครับ
ะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ตามสบายค่ะ
ฉันควรทำยังไงให้ชินดีเนี่ยให้ตอบรับท่าทางแปลกๆของพวกนั้นและดูแลตัวเองดีๆนะเหรอ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย เฟิงเถิงอยู่ชั้น 22 เขาเข้าใจสถานการณ์และความกดดันของฉันบ้างไหมเนี่ยแค่ส่งเอกสารนิดหน่อยก็ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงแล้วเสียเวลาชะมัดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พนักงานพวกเนี้ยต่อหน้าฉันดูอบอุ่นแต่ฉันก็ไม่เคยคุยกับพวกเขาสักหน่อยแถมยังบอกให้ฉันใช้อำนาจเพื่อแสดงศักยภาพของตัวเอง แต่ฉันกลับใช้ความประมาทจัดการกับพวกเขาหวังว่าการลาออกของหลี่เซี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีก